สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวภรรยาคลาค่ะ แล้วก็มากับเพื่อนด้วยนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อ Wantida Numchaijankit ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงค่ะประเด็นช่องทางการใช้รถใช้ถนนนะคะกับ
ค่ะ กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกับทางหมู่บ้านดุสิตบุรีนะคะ ว่าตอนนี้เขา ทำไมเขาถึงปิดไม่ให้ เข้ามาค่ะ
โอเคค่ะ แล้วสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมประตูเนี่ยถึงปิดล็อกขนาดนี้ ถ้าเราอยากรู้นะคะ เราต้องไปสอบถามคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ แล้วไปฟังคำตอบกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็มาพบกับลุงยามนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้วค่ะ
ค่ะ
เราอยากรู้ใช่ไหมคะปัญหาที่ว่าประตูหลังเนี่ยทำไมประตูถึงไม่เปิดสักทีนึง วันนี้นะคะเราก็จะมารู้สาเหตุแล้วค่ะว่าลุงยามนี้เองค่ะลุงยามชื่อลุงยามอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
ลุงมีเดช
ทำงานนี่มานานยังคะ
ตั้งแต่มาอยู่นี่เหยียบ10 ปีแล้ว
โอ
พูดง่าย้
โอ้นานมาก
ค่ะงั้นถามประเด็นแรกเลยค่ะ ว่า ทำไมเนี่ยประตูถึงแบบไม่เปิด ให้เข้าสักทีเพราะว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยมีหลายทางมาก แล้วอีกอย่าง นักศึกษาเนี่ยก็อาศัยอยู่แถวหลังมหาลัยก็เยอะแยะแต่ทำไมถึงไม่เปิดให้
อันนี้มันไม่เกี่ยวกันกับนักเรียนจะพักอยู่ไหนอยู่นี่กฎระเบียบของมหาวิทยาลัยเขากำหนดมาเมื่อก่อนการบดีคนเก่าเป็นผู้ชายเขาให้เปิดทีนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านในการบดีคนมาปุ๊บ คนด้านนอกมันเข้ามามั่วอีกอย่างที่นี้เขาต้องการให้รถเข้าวงจร
ค่ะ
ถ้ามีสาเหตุอะไรให้รถเข้าวงจรให้ได้รถเข้าวงจรที่เข้าทางเข้าออก
ตามกฎในมหาลัยใช่ไหม
ตามกฎ
ครับเพราะว่ารถจะไม่ออกไปออกมั่วฝั่งโน้นผ้าวันมาธรรมดาถ้าว่าเสาร์อาทิตย์
คะ
ให้เปิดตั้งแต่ลุงยามมารับเวรตรงนี้6 โมงไม่เกิน6:30
ค่ะ
แล้วไปปิด10 โมง แล้วไปเปิดบ่าย 3ต้องพยายามไปเฝ้าฝั่งโน้นอีกคนนึง
ค่ะ
เขาไม่เฝ้าเขาไม่เปิดดีด้วย
อ๋อ
ก็ประเด็นมันก็คือเหมือนกับประมาณว่าไม่อยาก
ก็เขาไม่คนนอกเขามั่วอีกอย่างนักเรียนไปเรียนฝั่งโน้นมากแล้วคนนั้นเขามามั่วมากไม่รู้อะไรมันจะหายบ้าง
อ๋อค่ะ
แต่นี้ปัญหาตามมาคือว่ารถนักเรียนอะไรทุกอย่างจะตามมาไม่หยุด
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจไหมที่ทางมหาวิทยาลัยเขากำหนดมาว่าให้เราเปิดแค่นี้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยากจะทราบว่าและไอช่องทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตอาคารกับหมู่บ้านดุสิตบุรีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะกับที่ประตู
มัน มีกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยออกมาปุ๊บอยู่ที่เขาเป็นห่วงรถนักเรียนมากกว่าแต่ว่าทางนั้นก็ให้เขาออกทางโน้น ทางนี้เขาทางมหาวิทยาลัยทางกำหนดสำนักงานเขานี่เขาเป็นห่วงรถนักเรียนว่ากลัวปลอดภัยว่ารถเอามาจอดไว้แล้ว มันกว่าจะเรียนลงมานี่รถมันจะอยู่ครบไหม หรือใครจะมาเอาโน้นอันนี้ออกไปไหม
ถ้าเปิดตลอด24
ครับ
ชั่วโมงก็เกรงว่า
ไม่ได้ไง
รถนักศึกษาจะหายอ๋อ
มันก็มีคนเราต้องเขากำหนดมาไง
ก็คือเหมือนปลอดภัยมิจฉาชีพเข้ามาใช่ไหม
ใช่
ครับ
คะ
ก็เลยจะต้องสร้างกฎมาว่าต้องปิด
ตั้งกฎระเบียบ
ค่ะแล้วคือเมื่อกี้ลุงยามได้บอกเอาไว้ว่าทางมหาลัยเปิดเสาร์อาทิตย์ทำไมคะเปิดเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ถึง
ตั้งแต่
เปิดไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่ารถเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถส่วนตัวมันเยอะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันรถมันมากมันติดขัดเวลานั้นมันเยอะแล้วก็จะระบายออกฝั่งนู้นไปด้วย
อืม
แล้วทีนี้เสาร์อาทิตย์มันจะรถเครื่องทีนี้นักเรียนก็อยู่ในอันนี้ภาคปกติต้องอยู่ในกฎระเบียบเขาอันนั้นก็เป็นกฎระเบียบของเขาเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในกฎที่ว่า มันมีเวลาให้ แต่ว่ามาให้มากให้ที่ว่ากำหนดที่ว่าบางทีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ทุกเวลาก็ได้
อ๋ออย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้รู้แล้วนะคะว่าทำไมเนี่ยรถถึงเข้าออกเป็นเวลาแล้วก็ เป็นยังไงนะคะเราก็ได้รู้จักลุงยามแล้วค่ะว่าตะหนึ่งสุขเนี่ยที่เขาไม่ให้เปิด เขาไม่ให้ประตูเปิดปิดด้านหลังเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งจำนวนของนักศึกษามีมากเกินไปค่ะ
ไม่
สอง
รถจะไปเรียนฝั่งโน้นมากแล้วทีนี้มันจอดมันก็รถมันจอดไว้จนกว่านักเรียนจะลงมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าภาคปกติเนี่ยจะมีนักเรียนที่มากกว่าภาคของเสาร์อาทิตย์นะคะทำให้ เวลาเราใช้รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะสูญหายไปได้ค่ะโรงเรียนก็กลัวตรงนี้แล้วก็อธิการบดีของมหาวิทยาลัยก็หมดตรงนี้ค่ะและเสาร์อาทิตย์ก็มีน้อยมากเลยมีปกติที่เราสามารถควบคุมดูแลได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
รถส่วนตัวเขามากกว่า
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลุงยามากเลยนะคะ
ได้
ค่ะแล้วก็ค่ะคุณลุงเมื่อกี้คุณลุงได้บอกไว้ว่ามีรถนักเรียนในราชภัฏหายหนูอยากจะทราบว่าหายเยอะไหมหรือว่าหายบ่อยแค่ไหนกับการทางหลังโรงเรียนถ้าสมมุติว่าเปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้งวดก่อนนี่มันไม่ค่อยนี่นะเพิ่งจะมาเปิดเทอมเดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
เดือนสองเดือนแรกนี่ข่าวไหม
ใช่ค่ะไม่เคยได้ยินข่าว
แล้วนั่นมีมาทั้งหมดไม่รู้ที่มาแจ้งลุงยามไม่กี่คันเองแต่ว่าแจ้งฝ่ายไม่กี่คันเราสำนักงานเนี่ยเขาอีกทีเราก็ไม่รู้ว่ากี่คัน
ส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
รถเครื่องมากกว่า125 ล้านมากกว่า
ส่วนมากจะเป็นทางหลังไหมคะคุณลุง
มันมีทุกจุด
มีทุกจุดที่หาย
ครับ
และลุงยามเพิ่มมาตรการการเข้มงวดยังไงทำให้ทำไมรถถึงแบบไม่หายแล้ว
แล้วผ มเลยบอกว่าให้เอาบุคคลที่สามเข้ามา
อืม
เข้าใจบุคคลที่สามหรือยัง
ค่ะ
ลุงยามเสนอไปหลายครั้งแล้วเขาเพิ่งเข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้วันนี้ยังไม่เห็นโผล่หน้าเขาไปบางวันเขาติดธุระหรือเปล่าบุคคลที่สามคือใคร
อืม
เขาจึงจะกลัวว่าไงตำรวจคือบุคคลที่สาม
อ๋อ
อื
เข้าใจยังต้องเอาบุคคลที่สามเข้ามาด้วยตามเวลาที่กำหนดว่าเขาต้องมาดู
ม
เหมือนกับว่าเอาเข้ามา
มาดูแล
แลเอาเข้ามาว่าไอ้มันตรวจปุ๊บนี่เขาจะรู้ว่าตำรวจมันเข้ามาอยู่ด้วยแล้วพวก
เอาสถานที่ต่าง
เขาจะมีความรู้สึกว่า
คนนี้มันมาเกรงใจบ้าง
เกรงใจบ้าง
ถ้ามีแต่ลุงยามอย่างเดียวทุกจุดอะมันในหาเนี้ยถ้าไม่มีตำรวจเข้ามาเลยมันจะไม่ได้
อ๋อค่ะ
ๆโอเควันนี้เราก็ได้รับความรู้แล้วก็ทุกคนนะคะท่านผู้ชมคนไหนที่ข้อสงสัยนะคะเราก็ได้รับรู้แล้วว่าทำไมประตูหลังถึงปิดและทำไมสองรถจักรยานยนต์ถึงหายบ่อยค่ะแล้วก็ขอบคุณลุงยามมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับครับมีอะไรก็คุยกันใหม่มาคุยสอบถามได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนก็สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ